หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณนั้นได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา
ขึ้นไปมันก็เสร็จเลย
ขนมจีนเส้นสดเรนูนคร อยู่กับยายแบะกับน้องเมย์สวัสดีด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ตลาดสดพระรามสี่วันนี้พามากินขนมจีนเส้นสดเรนูนคร
จ้า เรนู
แม่ เรนูนครนี่มันเป็นชื่อของ
อำเภอค่ะอำเภอ
อำเภอเรนู
อำเภอ
เรณูนคร
อยู่ที่จังหวัด
นครพนมค่ะ
นครพนม
นี่คือต้นตำรับมาจากนครพนมเลย
จ้า
หนูว่าบีบใช้ได้ใช่ไหมคะแม่
ใช้ได้
ลงไปเลยนะ คว่ำแล้วนะอ่า
ลงไปเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้ความค่ะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ จับจับ
จับเยอะไหมคะแม่
เยอะๆขึ้นจ้า
ร้อนเลยนะคะ
จับเยอะเดี๋ยวมันร้อนเลย
ร้อนค่ะ เราต้องหยิบข้ามไปไหม
ต้อง ไม่ได้หยิบค่ะ
เอาไปทั้งกระชอน
ใส่อย่างนี้จ้า
น่าทานจะฝึกงานไม่ได้นะอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมอ่า
กะมาทำเหมือนเดิม จ้า
แล้วไงต่อนะแม่ทำไมมันเส้นมันเป็นยุกหยุยเล็กใหญ่เท่ากันเลยดูสิมันเละอะค่ะแม่
ก็ใส่กระมังนะลูก
คือหนูยกสูงเกินไปถูกไหมใช่ค่ะ
จำแล้วก่อนมาสูงยกสูงเกินไป
นี่แหละเราต้องเรียนรู้จากการเริ่มแบบไม่เป็นอะไรเลยค่ะแม่
<laughs>
วันนี้หมวยรถเมย์พาคุณผู้ชมมากินข้าวปุ้นเส้นสดสูตรต้นตำรับอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมแท้ๆค่ะ แต่คุณไม่ต้องไปถึงเรนู เพราะมาแค่อินทามระซอย ยี่สิบสี่ ปักหมุดมาที่ร้านขนมจีนบีบสดเรนูนครบายยายแบะสาขาสองกทม แค่นี้คุณก็จะได้แซ่บแบบนัวๆกันแล้วล่ะจ้า
อ่าไหนดูดูเทคนิคแม่ ไม่ยกสูงแล้วก็อยู่อยู่ตำแหน่งเดิมๆแล้วก็หมุนหมุนไปหมุนไปอย่างนี้อ่า
จ้าอยู่ตำแหน่งเดิมๆหมุนไป ถ้าไม่วนน้ำก็หมุนไปหมุนเฝือนไป
อ่ะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันลอยขึ้นมาถึงจะใช้ได้ถูกไหมคะเนี่ยมันลอยแล้ว
เดี๋ยวมันลอยขึ้นมาจ้า
อันนี้คือเป็นเส้นยาว
เอาใส่ด้วยกัน
แม่อย่าใส่ด้วยกันสิหูมันเห็นความแตกต่างเกินไปอ่ะให้ดูเลยค่ะว่ามันไม่ใช่อะค่ะ
เอาทำไมต้องแดง <laughs>
อันนี้คือที่รถเมย์ทำไม่เป็นท่าเลย อันนี้ที่แม่ทำคือเป็นแบบเส้นยาวสวยงาม
แหมครั้งแรกจะให้สวยเป๊ะเหมือนของยายแบะเลยก็ไม่ใช่แล้วละหมวย เพราะการทำข้าวปุ้นบีบสดแบบนี้ต้องอาศัยความชำนิชำนาญ ที่สำคัญเนี่ยต้องทนกับความร้อนแล้วหนึ่ง แถมยังต้องเกร็งข้อมือเพื่อกดแป้งลงไปแล้วสอง ซึ่งที่บีบเส้นสดแบบนี้ยายแบะเรียกว่าเฝือนค่ะ ทำด้วยสแตนเลสทั้งใบ มีส่วนประกอบสองชิ้น นั่นก็คือส่วนตัวและส่วนฝา ส่วนที่เป็นตัวเนี่ยเขาจะเจาะรูเล็กๆด้านล่าง เพื่อให้แป้งไหลลงไปตอนที่ใช้แรงกด ส่วนแป้งที่ยายแบะใช้บีบเส้นอยู่นี้ เป็นแป้งหมักสำหรับทำเส้นสดโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
แป้งอะไรอ่ะแม่คะ
แป้งสำเร็จรูปเลยค่ะเอาผสมกับข้าวเหลืองใหญ่ด้วย
อืม อือหือ
ตาทำมาให้จากทางบ้านแล้วจ้า
อ๋อ คุณตาทำมาให้ก็คือปกติเนี่ยไอ้แบบทำอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
จ้าจ้า จ้า
แต่นี่คือมาเปิดสาขา อันนี้เป็นสาขาที่สองไหมคะ
สาขาสองจ้า
อ่า สาขาที่สองอยู่กรุงเทพนะ
จ้า
และมีของน้องเมย์อีก น้องเมย์ทำสาขาสาม
น้องเมย์ สาขาสาม
สกลนคร
อยู่สกลนคร แต่คือสูตรเดียวกันหมด
ใช่
จ้า
แล้ว
ค่ะ
สูตรเดียวกัน
แป้งต้องมาจากที่นครพนมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ที่เดียวกันเลยค่ะ
จ้า ที่เดียวกัน
แป้งจะถูกส่งตรงขึ้นรถทัวร์ช่วงหัวค่ำต้นทางเรนูนคร มาถึงกรุงเทพก็เท้าพอดิบพอดีค่ะ ลูกสาวยายแบะก็จะไปรับที่คิวรถทุกวันยายแบะบอกว่าที่ต้องส่งแป้งจากเรนูทุกวันเนี่ยก็เพราะแป้งต้องนึ่งต้องตี ต้องใช้เครื่อง ไม่สะดวกที่จะทำที่นี่ค่ะตาสิทธิ์ผู้เป็นฝามีสุด love ก็เลยทำมาให้ และส่งเป็นถุงๆขึ้นรถทัวร์จากเรนูมาทุกวันนี่แหละค่ะมาขยันจริงๆ
เส้นที่ใช้เนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบคะ
มีสองแบบมีดองแดง
สองแบบค่ะ
ดองแดง แล้วก็เส้นนี้แล้วมีอกไก่ด้วยไหมแม่
ดองแดง กะไก่เดี๋ยวลูก
เหมือนกันค่ะ
หัวไก่
แบบ
ตัวเดียวกัน
อบเหมือนกัน
เดียวกันอ๋อเราเข้าใจว่ามันคนละแบบ
ใช่ค่ะ และแล้วแต่พื้นที่เรียก
อืม
รถเมย์จะบีบไหมทำ
แม่บีบให้ดูก่อนดีกว่า
ยายจะทำให้ดูก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะหนูลอง
กำปล่อยกำปล่อยอย่างนี้แล้วนี่
กำปล่อยกำปล่อย
กำปล่อย
อ่ะไหนลองกำแล้วก็ปล่อยอ่าอันนี้ดูถ้าจะดีหน่อย
กำแล้วก็ปล่อย <laughs> ถ้ากำแรงมันก็ยาวกำ
แล้วเอากำสั้นหรือเอากำยาวแม่อ่าหน้าตาดีอยู่ไหมแม่ได้ไหมคะ
กำสั้น โอเคจ้า
คือถ้าทำเส้นเนี่ยน้ำต้องไม่เดือดมากถูกไหมคะแม่
เดือดค่ะ
ทำไม่เดือดถ้าเดือดถ้าเดือดมากก็มันจะเส้นจะขาดถ้าไม่เดือดเลยก็ขาด
แต่ถ้าเป็น ต้องมีความพอดีกับน้ำอีก
จ้า
นี่ทำกันมากี่ปีแล้วคะแม่ไอ้ขนมจีนเนี่ย
แต่ที่ที่นครพนมมันสิบกว่าปีแล้ว
มีทุก
ภาษานี้ขนมจีน
หนึ่งกิโลเมตรค่ะ อยู่ที่เรนู
อยู่เรนูเนี่ยเยอะเด้อ
คือร้านเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้ว
เหมือนร้าน
ร้านเยอะ
จริงๆถ้า
ก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่เรียกว่ามีเยอะไหมคะแม่ถ้าเป็นร้านแบบสูตรของนครพนมเลยไหม
ไม่เยอะมั้ง
ค่ะไม่เยอะ
ไม่เคยเห็นเลยค่ะเอาอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นไม่ได้ยินเขา
ปกติหนูก็เห็น
ส่วน
พูด
ของภาคกลางเนาะ
ใหญ่จะเป็นส้มตำใช่ค่ะแต่อันนี้จะเป็นขนมจีน
อ่าใช่
ถ้าเป็นข้าวปุ้นบีบสดตามแบบฉบับอำเภอเรนูนครของแท้ เครื่องต้องครบ นอกจากเส้นสด ผักก็ต้องแน่นๆ แบบนี้จะสาว
ถ้าเป็นของทางเรนูนครต้องกินผักอะไรบ้างคะ
จ้า ผักผักก้านจองผักพายนะ
ผักกาดจอ
ทางโน้นเขาจะเอาผักพาย
ก้านจอ
อืมนี่ใช่ไหมอันนี้
หั่นเรียบร้อยค่ะ
หั่นแล้ว
นี่อันนี้แล้วผักเอามาจากไหนแม่อย่าบอกว่าส่งมาจากนครพนมอีกนะ อันเนี้ย
ไม่ซื้ออยู่ตลาดนี่แหละผักอันนี้นะจ้า
ตลาดมีอยู่เนาะ
ผักแหนมที่เป็นผักลวกจะมีสามอย่างยายแบบบอกห้ามขาดโดยเด็ดขาด นั่นก็คือผักบุ้งกะหล่ำปลี และผักพาย หรือผักก้านจอง ซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นในน้ำ คนอีสานส่วนใหญ่นิยมกินกันค่ะ จะกินดิบหรือจะลวกจิ้มน้ำพริกก็เลิศไม่เบา ซึ่งเวลาลวกเขาก็จะเอาลงหม้อข้าวปุ้นนี่แหละ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาจะทำกันสดๆจานต่อจาน มีลูกค้าสั่งถึงทำ เรียกว่าที่เรนูขายยังไง ที่นี่ก็ขายอย่างนั้นไม่ผิดเพี้ยน
ทุกวันนี้คนรู้จักร้านแม่เยอะขึ้นแล้วถูกไหม
ยังไม่เปิดร้านก็มัน
คนมารอแล้ว
รออยู่ที่ข้างบ้านนะฝนตกก็ข้างร่มรออยู่
โอ้จริงเหรอ แล้วแม่ขายคือสี่สิบบาทเริ่มต้นนะคะ
สี่สิบบาทจ้า
คนรู้จักร้านแม่ได้ยังไงหรือว่า
ปากต่อปากแล้วก็ลงผ่านแอป
ผ่านแอปด้วยค่ะ ผ่าน
ผ่าน
ด้วย
แอปผ่าน
แอป
จ้า
Facebook ผ่านเพจ
แล้วปกติเพจ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย
คนแชร์กันเยอะ
เขาแชร์กัน
ใครลง
น้าค่ะ
อ๋อ
คนดูแลเพจแล้วก็หนูด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องแบบ มีคนช่วยทำออนไลน์อย่างเงี้ยเนาะพอมีคนช่วยทำออนไลน์มันก็กลายเป็นที่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นกระแสแบบโลกออนไลน์จริงๆอ่ะอันนี้เสร็จแล้ว
ช่วยๆกัน
ค่ะ
เราไปดูน้ำยา
เข้าไปข้างในจ้า
ขอกินก่อนนะแม่ หิวแล้วค่ะแม่นะเดี๋ยวเราเอาเส้นที่เราทำไปข้างในกัน
ป่าเอาเข้าไปจ้า
นี่มันมีสามน้ำยานะกะปิ
จ้ากะปิที่สาวน้ำยา
กะทิแล้วปลาร้า
ชอบ กินแบบเรนูเอาใส่น้ำกะปิคนๆก่อน
ราดไปเลยอ่ะไหนลองสิแม่
จ้า ใส่น้ำเยอะๆ
อ่าฮะ
ให้น้ำลอยๆมันจะได้อร่อย
ค่ะ
เอาสูตรเรนูเลยใช่ไหมคะ
เอาสูตรเรนูเลยแม่ลองปรุงให้หนูดูหน่อย
เอาพริก
พริกนี่มีหลายแบบอีกนะคะทำอะไรบ้างเนี่ยแม่อันนี้อะไรเนี่ย
เอาไม่ถนัด จ้า พริกเปียก
พริกเปียกใส่อะไรอ่ะ
ใส่น้ำกะปิปลาร้าให้มันอร่อย
ไม่เป็นไรแม่ปรุงเลยหนูอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ฮะ กินได้ไหม
ไม่เคยกินขนมจีนหน้าตาแบบนี้มาก่อนในชีวิตนี่คือครั้งแรกขอชิมปลาร้านิดนึงก็ได้แม่อยากรู้
น้ำปลาร้า
เออได้ดมไม่ได้
อร่อย
แต่กินได้ <laughs> ตลกมากอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้กับของนัวคะน้าเม็กซิโกบอกอันนี้ใบหม่อนให้มันนัว
ทำไมต้องมีย่างด้วยต้ม
เออ
มีแบ่งสองส่วน้ค่ะ
ด้วยโอ คือมันหอมไม่เหมือนกันเนาะถ้าย่างมันจะหอมมากอย่างนี้นะน้ำตาลไป
น้ำเกลือใส่หม้อนี่เลยน้ำตาลสีสันสวย
ขอให้สีสวยอุ้ยฟูเลยอ่ะ
ไม่แซ่บไม่นัวให้มันรู้ปะ
ตลาดสดพระรามสี่